เรื่องดีๆ แนว FeelGood สุข 360 องศา โดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอน ถ้าเราอยากมีสุขต้องรู้จักพอ คนที่มีความทุกข์ในทุกวันนี้ เหตุมักจะเกิดขึ้นจากการไม่รู้จักพอ อยากได้โน่น อยากได้นี่ คือมีความอยากเข้ามาอยู่ตลอดเวลา เช่น เมื่อเห็นเพื่อนมีรถคันใหม่ ก็อยากมีเหมือนเขาบ้าง การที่จะเปลี่ยนรถสักคัน ไม่ใช่เรื่องยากของผู้ที่มีกำลังซื้อ แต่จะมีปัญหาสำหรับคนที่เงินไม่พอ แต่อยากได้ใคร่มี ถ้าไม่มีรถรุ่นดังกล่าว ก็กลัวจะถูกมองว่า ไม่มีปัญญา กลายเป็นคนไม่มีศักยภาพ หรือกลัวคนในกลุ่ม มองว่า ตนเองยากจนกว่าใครๆ เมื่อเกิดความคิดอย่างนั้น ความต้องการรถจึงเกิดขึ้น โดยไม่คำนึงถึงความยากลำบาก ต่อคำว่า ไม่พร้อมของตนเอง ดังเช่นเรื่องของสันติ สันติ ชายวัย40ต้นๆ มีอาชีพเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง รายได้ต่อเดือนพออยู่ได้สบายๆ เพราะภรรยาก็มีงานทำ สร้างเงินได้พอสมควร สามารถซื้อบ้าน มีรถขับ มีเครื่องอำนวยความสะดวกเหมือนคนอื่นๆ ชีวิตของสองสามีภรรยาดำเนินไปตามปกติ และมีความสุขตามอัตภาพ แต่เหตุที่เกิดทำให้เขาต้องดิ้นรนก็ต่อเมื่อเขาเกิดความไม่พอใจและต้องการมากกว่านี้ เป็นเพราะเพื่อนร่วมงานที่เข้ามาทำงานพร้อมๆกัน แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่เหนือกว่า นั่นคือเปลี่ยนรถคันใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมและเป็นรถที่มีราคาแพง เพื่อนคนนั้นได้คุยถึงสมรรถนะของรถว่าดีอย่างนั้น แล้วยังพูดให้สันติใจแป้วอีกก็คือ ใครก็ตามที่ขับรถรุ่นนี้จะถูกมองว่าเป็นคนมีเงิน ในกลุ่มของเรา ขับรถรุ่นนี้กันเกือบหมดทุกคนแล้ว สันติได้ยินดังนั้น ก็คิดว่าไม่ได้แล้ว คำว่ารู้จักพอไม่มีอยู่ในความคิด จนรู้สึกว่าถ้าไม่ได้ละก็จะต้องเป็นบุคคลที่ถูกมองว่าต่ำกว่าเพื่อนๆในกลุ่มอย่างแน่นอน เขาคงทนต่อสายตาเหยียดไม่ได้ ในเมื่อทำงานในตำแหน่งเดียวกัน แต่กลับด้อยกว่าเพื่อน ซึ่งในเวลานั้น สันติได้ลืมคำพูดของพ่อที่เคยบอกไว้ในวันแต่งงานว่า ถ้าลูกอยากมีความสุขต้องรู้จักพอ พอในทุกเรื่อง อย่าทำอะไรที่เหนือกว่ากำลังของตนเอง เมื่อใดไม่พอ ความทุกข์ก็จะตามมา ด้วยความอยากได้ใคร่มีในตัวเอง ให้ทัดเทียมกับเพื่อน คำสอนของพ่อจึงถูกลบเลือนไป สันติเข้าอินเทอร์เน็ต ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับรถรุ่นดังกล่าว แล้วนั่งมองไปอย่างมีความสุข เขาคำนวณค่าผ่อนรถ จึงรู้ว่าหากวางเงินดาวไปจำนวนหนึ่งแล้ว ถ้าจะซื้อรถคันดังกล่าว การใช้เงินในแต่ละเดือนจะพอดี จนไม่มีเหลือเก็บ ทว่าเขาตัดสินใจที่จะซื้อโดยไม่คำนึงถึงรายจ่าย ในอนาคตนอกเหนือจากที่เป็นอยู่ ด้วยการขอร้องให้ภรรยาเบิกเงินเก็บร่วมกันจำนวนเงิน ทำให้เหลือติดไว้ในบัญชีแค่เพียงเล็กน้อย คุณจะให้ฉันเบิกเงินฝากเพื่ออนาคตออกมาทำไมคะ ภรรยาถามด้วยความสงสัย ไม่คิดว่าสันติจะกล้าซื้อของในราคาที่แพง เพราะรู้นิสัยเขาดีว่าไม่ใช่คนฟุ่มเฟือย ผมจะขายรถคันเก่า ขายคันเก่า ขายทำไมคะ ในเมื่อเราเพิ่งซื้อมาเมื่อ3 ปีที่แล้วนี่เอง และก็ยังใช้ดี ไม่มีปัญหาอะไร ภรรยาถามด้วยความสงสัย และนึกถึงรถญี่ปุ่นขนาดกลาง ซึ่งเป็นปัจจัยที่5ในการดำรงชีวิตของตนกับสามี ผมจะซื้อคันใหม่ ซื้อคันใหม่ คุณเคยบอกกับฉันว่า พอใจในคันนี้แล้วนี่คะ หรือว่ารถมีปัญหาอีก ไม่มีปัญหาอะไรหรอก รถยังขับได้ดี แต่ว่าผมอยากได้คันใหม่ที่ใหญ่ หรูหรากว่านี้ รู้ไหมว่า เพื่อนๆที่ทำงาน ใช้รุ่นนี้กันหมดทุกคนแล้ว ถ้าเราไม่ซื้อตามเขา เราจะถูกมองว่าต่ำต้อย ไม่มีปัญญาซื้อ หรือเป็นคนกระจอก สันติ อะไรทำให้คุณมีความคิดแบบนี้ คุณยังจำคำของพ่อได้ไหม ท่านบอกในวันที่เราแต่งงานกันว่าถ้าอยากจะมีความสุขต้องรู้จักพอ พอใจในทุกสิ่งพอใจในทุกเรื่องอย่าทำอะไรที่นอกเหนือกว่ากำลังตัวเองไม่เช่นนั้นความทุกข์ก็จะตามมาภรรยาพยายามทวนคำสอนของพ่อสามีให้สันติฟัง เพื่อที่จะกระตุ้นเตือนไม่ให้เขากระทำตัวฟุ้งเฟ้อจนกระทั่งนำความทุกข์มาให้ตอนนี้ความคิดผมเปลี่ยนไปแล้วเราต้องทำตามสังคมผมทำงานอย่างนั้นเราต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้คนที่มาติดต่อ ในเมื่อคุณอยากได้ฉันคงห้ามไม่ได้หรอกนะแต่ขอบอกเอาไว้ว่าถ้าเรามีรถคันใหม่จะทำให้เราเหนื่อยเพิ่มขึ้นนอกจากค่าน้ำมันจะต้องเพิ่มขึ้นแล้วค่าบำรุงรักษาในแต่ละครั้งที่เอาเข้าศูนย์ยังมากกว่าเดิมประการสำคัญเราคงมีลูกไม่ได้ ในช่วงเวลาที่ยังต้องผ่อนรถคันนี้ เราไม่มีลูกก็อยู่กันได้อายุขนาดผมถ้ามีลูกเล็กๆจะเหนื่อยมาก เราอยู่กันสองคนตายายได้นะคุณคิดดูเถอะถ้าเราไม่ซื้อรถคันใหม่แต่เลือกที่จะมีลูกคิดหรือว่าถ้าเขาโตขึ้นมาจะดูแลเรา เด็กทุกวันนี้ใช่ว่าจะดีด้วยกันทุกคน ภรรยาไม่พูดใดๆอีกในเมื่อรู้ว่าสันติต้องการซื้อรถ ยากที่จะขัดคงต้องปล่อยเลยตามเลยสำหรับเธอไม่มีความอยากได้ใคร่มี และพึงพอใจต่อชีวิตในทุกวันนี้อยู่แล้วจากนี้เป็นต้นไปได้แต่รอดูว่าเขาจะทำอย่างไรถ้าหากว่าเงินไม่พอใช้จ่าย ในที่สุดรถคันใหม่ก็ได้เข้ามาจอดแทนที่รถคันเก่าซึ่งถูกขายไปให้เซลล์ที่ศูนย์ ในราคาค่อนข้างดีแต่มีข้อแม้ว่าสันติจะต้องซื้อรถคันใหม่กับเขาเท่านั้น เมื่อได้รถมาแล้วสันติก็เห่อรถขัดถูเช็ดล้างทุกครั้งที่เห็นว่ามีรอยเปรอะเปื้อนถ้าหากว่าไปจอดที่ไหนก็จะหวาดระแวงว่ารถจะหายหรือกลัวถูกเฉี่ยวชนแม้แต่จอดที่บ้านเขาต้องตื่นลุกขึ้นมาดูบ่อยๆกลัวแมวจรจัดจะขึ้นมาเดินจนทำให้เกิดริ้วรอยภรรยาจึงตัดสินใจซื้อผ้าคลุมรถให้หนึ่งผืนจึงทำให้สันติได้นอนหลับสนิท เมื่อมีรถใหม่ เขาจะทำตัวเหมือนเดิมไม่ได้ สันติเที่ยวออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆในกลุ่ม เพื่อที่จะอวดรถแก่ผู้คน รายจ่ายจึงตามมา เงินเริ่มไม่พอใช้ จนต้องเบียดบัง เงินเดือนอันน้อยนิดของภรรยาที่มีเอาไว้สำหรับใช้จ่ายในครอบครัว เรื่องยังไม่จบเพียงแค่นี้ ยังมีรายจ่ายอื่นๆ เกี่ยวกับรถตามมาอีก เมื่ออยู่ในสภาพชักหน้าไม่ถึงหลัง สันติจึงเครียด แต่ไม่กล้าบอกเพื่อน เขาอายที่จะให้คนอื่นรู้ว่าตนเองนั้นการเงินกำลังย่ำแย่ การใช้ชีวิตในแต่ละวันจึงมีแต่ความทุกข์ ส่งผลให้สุขภาพเริ่มไม่ดี งานที่ทำเกิดความผิดพลาด จนถูกเจ้านายเรียกไปตำหนิ เรื่องร้ายๆได้ถาโถมเข้ามาเป็นระลอก ครั้งแล้วครั้งเล่า ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ล้วนมาจากเงินทั้งสิ้น สันตินึกถึงคำสอนของพ่อขึ้นมา น้ำตาก็พานจะไหล เสียใจที่ตัวเองไม่รู้จักพอ จนต้องประสบกับความทุกข์ เมื่อทนไม่ไหวจริงๆ จึงเล่าเรื่องดังกล่าวให้พ่อฟัง พ่อไม่ตำหนิ นอกจากปลอบใจว่าไม่ให้คิดมาก และยังให้ข้อคิดว่า ถ้าทุกข์มากนัก เมื่อเรารู้ถึงต้นเหตุของความทุกข์ว่าเกิดจากอะไร ก็ดับมันตรงนั้น สันติรู้ดังนั้น ก็ได้ตัดสินใจขายรถคันดังกล่าว และซื้อรถคันใหม่ที่ราคาถูกกว่าเดิม แม้ว่าขายรถคันหรูไปแล้ว จะขาดทุนเป็นเงินหลายแสน แต่ก็ดีกว่าทนแบกความทุกข์เอาไว้ เพื่อนๆในกลุ่มต่างพากันแปลกใจว่าเขาขายรถทำไม สันติบอกความจริงว่าไม่อยากมีทุกข์ต่อการใช้จ่ายเงินที่เกินตัว ไม่รู้จักพอในสิ่งที่มี เพื่อนจะไม่คบที่เขาไม่มีรถหรูก็ไม่เป็นไร โดยทุกวันนี้เขามีความสุขมากที่ได้ปลดแอกแห่งความทุกข์ออกไปแล้ว ทำให้ไม่เครียดและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สันติพูดออกไปอย่างนี้ โดยไม่สนใจว่าเพื่อนจะโกรธหรือไม่พอใจ ในเมื่อทุกวันนี้ ชีวิตเขานั้นได้กลับมามีความสุขเหมือนเดิมแล้วจงพอใจในรูปลักษณ์ของตัวเอง นับว่าเป็นเรื่องแปลกที่สุดของคนเราที่เกิดมาบนโลกใบนี้ มีสรีระร่างกายเหมือนกันทุกอย่าง มีสองตา มีสองจมูกเหมือนกัน ปากก็มีเหมือนกัน แต่รูปร่างหน้าตากลับไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะความสวยและความหล่อ คนที่มีรูปโฉมดีกว่าใครๆ ถือว่าโชคดีกว่าอีกหลายๆคนที่อับโชคเรื่องรูปร่างหน้าตา ด้วยเหตุนี้จึงมีสถานเสริมความงามผุดขึ้นมามากมาย ไล่ตั้งแต่โรงพยาบาลขนาดใหญ่ คลินิก และร้านรับทำศัลยกรรมต่างๆ สถานที่เหล่านี้ใช่ว่าผู้หญิงจะเข้าไปใช้บริการเพียงเพศเดียวเสียเมื่อไหร่ ผู้ชายก็ใช่ย่อย เพราะต่างพากันไปเติมเสริมแต่งความหล่อให้ตัวเองดูดีกันเป็นจำนวนมาก อย่างว่าความสวยความงามไม่เคยปราณีใคร และเป็นเรื่องที่แปลก หลายคนได้ประสบมาแล้ว เมื่อได้ไปเสริมความสวยหล่อให้ตัวเอง ก็มีเหตุต้องกลับเข้าไปใหม่อีก จนกลายเป็นโรคเสพติดศัลยกรรม บางคนทำเสียจนจำเขาหน้าเดิมของตัวเองไม่ได้ นี่แหละที่เรียกว่าไม่รู้จักพอต่อหน้าตาตัวเอง ผู้ที่ทำออกมาแล้ว สวยหล่อสมใจ ถือว่าโชคดีมากๆ แต่ก็มีอีกหลายคนที่ทำศัลยกรรมแล้ว ใบหน้ากลับแย่ยิ่งกว่าเดิม ถือว่าโชคร้ายสุดๆ เพราะยากที่จะแก้ไขให้กลับมาดีดังเดิม นอกจากทำให้น่าเกลียดน้อยที่สุด สิริภาคือตัวอย่างของผู้หญิงที่ไม่รู้จักคำว่าพอต่อรูปร่างหน้าตาของตัวเอง ทั้งที่เกิดมามีใบหน้าที่ดูดี แม้ว่าไม่ถึงกับสวย เทียบเท่าดาราก็ตาม เมื่อเห็นเพื่อนสนิทไปเสริมจมูก ทั้งที่เธอนั้นก็มีดั้งอยู่แล้ว แต่เมื่อทำออกมาแล้วดูดี ใบหน้าเพื่อนเปลี่ยนไปกว่าเดิม โดยรวมมองแล้วสวย สิริภาจึงคิดอยากจะทำบ้าง เธอให้เพื่อนพาไปยังโรงพยาบาลแห่งนั้น เพื่อเสริมความสูงของดั้งจมูกให้มากกว่าเดิม โดยให้เหตุผลต่อแพทย์ว่าเติมจมูกเพื่อเสริมโหงวเฮ้งให้กับตัวเอง แพทย์ได้ดูโครงหน้ากับจมูกของสิริภาว่าควรจะทำอย่างไรให้ดูดีกว่าเดิม กระทั่งได้แบบที่ต้องการ จึงถามความคิดเห็นของเธอว่าพอใจไหม สิริภาตอบตกลงทันที จากนั้นจึงเข้าสู่กรรมวิธีในการทำ ซึ่งใช้เวลาไม่มากเท่าไหร่ ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อย สิริภากลับมาพักผ่อนที่บ้าน2 วันแรก จมูกบวม ใบหน้าดูราวกับสิงโต ทำให้เธอรู้สึกกลัว แต่หมอบอกว่าไม่เป็นอะไร อย่าได้วิตก เดี๋ยวก็ยุบเอง และขอให้ปฏิบัติตามที่แพทย์แนะนำ วันเวลาผ่านไป สิริภาได้จมูกใหม่ที่สวยงาม ใบหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย ใครๆก็ชมว่าสวย แต่ก็มีบางคนซึ่งสังเกตดู บอกว่าสันจมูกไม่ตรง เหมือนเบี้ยวนิดหน่อย เวลานั้น สิริภายังคงเข้าข้างตัวเองว่า สงสัยจมูกยังไม่เข้าที่ เธอรอให้ได้เวลาหมอนัดตรวจ แล้วจึงค่อยสอบถาม เมื่ออยู่คนเดียว ความกังวลเริ่มเกิดขึ้น เมื่อเห็นว่าสันจมูกเบี้ยวไปจริงๆ ทุกข์ได้เกิดขึ้นแล้ว ด้วยกลัวว่าจมูกจะไม่กลับมาเหมือนเดิม เธอจึงรีบกลับไปหาแพทย์ ผู้ที่ทำศัลยกรรมให้ คำตอบของหมอทำให้สิริภาเขาอ่อน หมอบอกว่าจมูกเธอเบี้ยวจริงๆ เพราะจมูกเดิมของเธอนั้นเบี้ยว เหมือนกับเป็นโครงที่เบี้ยวอยู่แล้ว เมื่อเพิ่มอันใหม่เข้าไป ก็เลยเบี้ยวตามไปด้วย การแก้ไขก็คือ ต้องรื้อออกใหม่ แล้วฉีดฟิลเลอร์เข้าไป ค่าใช้จ่ายก็พอๆกัน แต่ฟิลเลอร์จะย่อยสลายไปเองภายใน 1-2 ปี โดยไม่มีอันตราย สิริภารู้ว่าแค่จมูกอันเดียวกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้อย่างคาดไม่ถึง ทำให้เจ็บตัวและเสียเงินไม่รู้จักจบสิ้น นี่คือผลของคำว่าไม่รู้จักพอของเธอนั่นเอง เธอรู้ดีว่าจมูกเดิมนั้นไม่ได้เบี้ยวแต่อย่างใด และไม่น่าเกลียดด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะเธอดิ้นรนไปหาความทุกข์เอง บทสรุปของสิริภาในเรื่องนี้ก็คือ ไปเอาแท่งซิลิโคนออก โดยไม่ทำการใดๆ เพิ่มอีกทั้งสิ้น เมื่ออยู่กับความเป็นจริง ไม่ต้องการความงามเพิ่ม ความสุขจึงกลับคืนมาดังเดิม